หลอกเป็นโมเดลลิ่งไทบ้านเดอะซีรีส์อนาจารเหยื่อสาว นักศึกษาสาวร้องสายไหมต้องรอดถูกโรคจิตอ้างเป็นโมเดลลิ่งทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์หลอกลวงเหยื่ออนาจาร นางสาวอิงอิงสงวนนามสกุลอายุ 19 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีเข้าร้องเรียนนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเพื่อขอความเป็นธรรมหลังถูกกลุ่มมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งทีมงานของไทบ้านเดอะซีรีส์หลอกลวงกระทำอนาจารผ่านข้อความแชท นางสาวอิงอิงเล่าพฤติกรรมว่าตัวเธอเข้าไปหางานในกลุ่ม Facebook หางานนักแสดงจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งติดต่อเข้ามาอ้างตัวเป็นสาวประเภท2เรียกแทนตัวเองว่าคุณแม่เอและบอกว่าตนเองเป็นโมเดลลิ่งคัดเลือกนักแสดงของบริษัทไทบ้านที่กำลังมีภาพยนตร์โด่งดังอยู่ขณะนี้จึงทำให้เธอสนใจ จากนั้นก็มีการดึงเธอเข้ากลุ่มไลน์และให้ส่งข้อมูลส่วนตัวเข้าไปแต่เธอส่งไปล่าช้าไม่ได้ตอบไลน์กลุ่มทันที จากนั้นคุณแม่เอด่าทอต่อว่าเธอประกอบกับเธอพิมพ์ไปในกลุ่มว่าจะขอพาพ่อไปเป็นเพื่อนในการแคสนักแสดงก็ยิ่งทำให้คุณแม่เอและคนในแชทด่าเธออีก จากนั้นเธอก็ถูกลบออกจากกลุ่มและนำชื่อและข้อมูลส่วนตัวของเธอไปประจานในกลุ่ม Facebook เธอจึงไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.สุทธิสารเนื่องจากถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปเผยแพร่และกลัวถูกนำเอกสารส่วนตัวไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย จากนั้นนางสาวอิงอิงยังบอกว่าหลังจากแจ้งความไปแล้ว จึงได้นำเรื่องราวไปโพสต์เตือนใน Facebook เพื่อไม่ให้ใครหลงเชื่อปรากฏว่ามีคนทักแชทเข้ามาว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนบอกว่าถูกคุณแม่เอกระทำอนาจารผ่านข้อความแชทคุยลามก็ทำให้เยาวชนที่เสียหายไม่กล้าแจ้งตำรวจเพราะกลัวทางบ้านต่อว่าและยังมีเยาวชนอีกหลายคนที่อยู่ภาคอีสานทักมาเล่าให้เธอฟังในลักษณะแบบเดียวกันและมีบางคนนัดไปเจอตัวคุณแม่เอแต่เจ้าตัวก็ใส่หน้ากากผีปกปิดใบหน้าตลอดการสนทนาทำให้ไม่สามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงคุณแม่เอได้ นางสาวอิงอิงยังบอกอีกว่าแม้ว่าเธอจะยังไม่ถูกกระทำอนาจารเพราะถูกดีดออกจากกลุ่มก่อนแต่เธอก็กังวลหลังจากทราบเรื่องราวของผู้เสียหายคนอื่นๆก็รู้สึกหวั่นใจเพราะกลัวว่าชายคนนี้จะกระทำการเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือไม่เพราะชายคนนี้เคยพิมพ์ในแชทว่าทำธุรกิจสีเทาสีดำอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังติดต่อไปยังบริษัทไทยบ้านเพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังทางบริษัทไทยบ้านก็ได้ออกหนังสือแถลงการคำชี้แจงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโมเดลลิ่งหรือคุณแม่เอและไม่มีการเปิดรับนักแสดงในช่วงนี้ด้วย ขณะที่ทีมข่าวได้พยายามค้นหา Facebook ของคุณแม่เอใช้ชื่อเฟซว่าประมวลกิจการดีและกลุ่มที่แอบอ้างพบไม่มี account ดังกล่าวแล้ว